เจริญพรโยมอาจารย์
ค่ะนมัสการค่ะ
ช่วงช่วงนี้รู้สึกว่าบัญญัติเยอะโยมอาจารย์
ค่ะ
บัญญัติจะเยอะหน่อย
อ๋อก็ช่างพูดกับบัญญัติเยอะ
เนี่ยนะโยม
คุยนิดเดียวบัญญัติมาติดมาตั้งเยอะเลยถ้าคุยเยอะบัญญัติไปทั้งวันทั้งคืนสามวันสามคืนก็ไม่รู้จักจบ
ไม่มันมีเหตุการณ์โยมอาจารย์
ค่ะ
มีประชุมวินัยมีอะไรต่ออะไร
อือหือ
ก็มาพัวพันแล้วก็ต้อง
อ๋อ
ไม่คิดก็ไม่ได้มันข้อมูลต้องอะไรต้องอะไรต้องไปสะสางมัน
ค่ะ
ก็เลยอืมจำเป็นต้องคิด
ก็เรียกว่าจำเป็น
จำเป็น
ค่ะถ้าบัญญัติที่เป็นกุศลที่จำเป็นก็ ก็จำเป็นอ่ะนะฮะ
มันมันมาลงอ่ะมันลงกับเราก็ต้อง
พอเหมาะพอเจาะซะด้วย
ก็มันเป็น
ไม่ขาดไม่เกิน
ไม่ทำก็ไม่ได้ซะด้วยโอ้
ค่ะ
ก็เอา ช่วยกันไป
ค่ะ
แต่ก็เห็นมันอยู่โยมอาจารย์เห็นมันอยู่
อืม
ในช่วงที่มี เขาส่งข้อมูลมาให้เราอ่านแล้วก็อ่านไป ทีนี้ไอ้ตอนอ่านเสร็จจะไม่คิดก็ไม่ได้ มันไม่คิดก็ต้องบังคับให้มันคิด
ไม่คิดก็ไม่เข้าใจ
ใช่มันต้องคิดอืมข้อมูลเยอะเหลือเกิน อ่าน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 ไปที่นี่เสร็จแล้วนะ พอวางแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่เสร็จเอ๊ะ ตรงนี้มันมีเนื้อหาอย่างนั้นเอามาอ่านไหม มันติดพันไปแล้วยิ่งวันนี้คิดแต่แต่เช้าแล้ว พอตอนบ่าย ตอนบ่ายเอาแล้วตอนบ่ายจะประชุมก็คิด แต่ก็เป็นช่วงระยะนะ ช่วงช่วงระยะเป็นระยะระยะอย่าง
เหรอฮะ
เราก็ไม่ได้ปล่อยมันไหลตลอดหรอก
อ๋อ
เป็นระยะ
จังอะไร
ก็ อย่างอื่นก็ ไม่มีอะไร
ค่ะ
อย่างที่อาตมาไปหาหมอก็ไม่ไม่เกี่ยวอันนี้ ไม่ได้ติดอะไรมา
ค่ะ
เพราะมันจำเป็นเหมือนกันนะเนี่ย สะบัก
ป่วยไข้
ซ้ายเนี่ย
ฮะ
สะบักซ้ายเนี่ยมัน มันมีปัญหา
อ๋อ
เวลากวาดขยะก็ดีเวลาซักผ้าถูห้องมันจะแป๊บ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 
อ๋อเหรอฮะ
ขัดอยู่ตรงนี้
อ๋อ
ก็เลยไปให้หมอเขากดเส้นตรงนี้
เหรอฮะ
กดเส้น
บางทีกระดูกคอเคลื่อนก็ได้ใช่
ไม่ไม่ไม่เป็น
อ๋อเหรอฮะ
หมอเขาไปดูแล้วเส้นตรงนี้เอง
เหรอฮะ
พอกดเนี่ยอู้ยตามตาไหล
เหรอฮะอ๋อ
เขาบอกว่าสามวัน ครั้งแรกว่าเอาวันเดียวพอไม่ไม่ได้เขาบอก เขาจะกดให้ทีเดียวไม่ได้มันจะระบม
อ๋อ อ๋อ
มันจะระบมมันจะ
ค่ะ
เกินไปก็ต้องค่อยๆกด
ค่อยๆ
สามวัน
ค่ะค่ะให้เขาหย่อนซะก่อน
ก็ไม่ ใช่ใช่
ค่อยทำค่ะ
ก็นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแต่ก็ยังปกติ ก็ยังสังเกตได้อะไรได้
ค่ะ
ให้มหา เมืองไทยแต่อาตมามีแค่นี้นะ
ค่ะ
เยอะ
<laughs>
เรื่องยาวครับเรื่องยาว
สำหรับอาตมาก็ก็มีการสังเกตแล้วก็
อืม
คลายการการทำกรรมฐานลงเรื่อยๆก็ดีขึ้นหลายหลายหลายวันนี่บางทีแล้วก็
อืม
แล้วก็ความรู้สึกมันจะกลับมาเป็นคนปกติคือ ปกติเป็นคนฟุ้งมากฟุ้งมากอะไรเงี้ย บางวันเนี่ยฟุ้งมากเลยฟุ้งทั้งวันทั้งคืนเลยเนี่ยใช้ได้แล้ว เรื่องเป็นคนปกติแล้ว
ตอนนี้ไม่ค่อยฟุ้งมาก ที่ฟุ้งมากเพราะเหตุใดท่านทราบไหมคะ
ฟุ้งมากคือบางทีเราเราไป เราไปบังคับเรามาก่อนอ่ะเรานี่มันมันเป็นธรรมชาติแล้วมันก็
อ่า ดี แม้รู้อย่างนี้ก็ดีมากๆสาธุ
ตามปกติเลย ตามปกติ
เด็ก ค่ะเราเรายิ่งทำไปจ้องหรือไปบังคับ
ฟุ้งแล้ว
ก็ยิ่ง ยิ่งไปกันใหญ่เลย ค่ะนี่แหละค่ะคือทราบตรงเหตุเนี่ยดีนะคะท่าน เพราะว่าธรรมทั้งหลายมันมาจากเหตุทั้งนั้นไม่มีเหตุแล้วไม่มีไม่มีไม่มีอะไร ไม่มีอะไรที่จะเป็นให้ให้มาได้ ค่ะ ท่านท่านท่านไม่แปลกใจเหรอเอ๊ะทำไมนะไม่เห็นจะมาทำอะไรเลยแล้วทำไมจะรู้ได้
ก็ ก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะว่า
อ๋อ
มันมันรู้ของมันอยู่แล้วบางทีอ่ะ
อ๋อ
เช่นว่าอาการต่างๆการคู่การเหยียดเนี่ย
ฮ่า
หรือว่าอาการอาการของทุกข์เนี่ยมันก็รู้
ฮ่า
เพราะของพวกนี้มันมีอยู่แล้ว
อ๋อมีอยู่แล้ว
มันมีของมันอยู่แล้วเนี่ย
อ๋อแล้วทำไมทำไมปกติทำไมไม่รู้อะฮะ
แต่แต่แต่คราวนี้เราเราเราเอาความ เราเอาความรู้สึกอีกอย่างไปใส่ให้มัน
อ๋อ
เนี่ยจริงๆเขาให้รู้อย่างธรรมดาแต่เราเอาความเอาความรู้สึกอีกอีกอย่างนึงไปไป
อืม
ไปปิดบังเอาไว้
ดัดแปลงความรู้สึกขึ้นมาใหม่
คือคือคือแต่งมันสมัยอะทำนองอะ
ค่ะ
เอาไปเปลี่ยนสมัยเงี้ย
อืม
มันก็เลยมันก็เลยเป็นเรื่องแปลกๆไปแต่ถ้าหากว่าไม่ทำอย่างนี้มันก็มันก็ธรรมดาของมันอะ
ค่ะ ค่ะ อย่างนั้นคนที่เขาธรรมดาเขาไม่เคยฝึกเลยไม่เคย อบรมเลยนี่เขาก็สามารถจะรู้ได้จริง
ก็ไม่ใช่เพราะเขาเนื่องจากว่าเขาเขาไม่ได้มีการใส่ใจ คือเขาทำไปตามความเคยชินของเขาอะ
อย่างนั้นถ้าเขาใส่ใจปั๊บเขาก็รู้ได้เลย
ไม่ใช่ การใส่ใจของเขามันไม่ไม่ใช่อย่างนี้ การ
อย่างนี้คือยังไงคะ
คือเวลาเขาทำอะเขาจะเอากิเลสเข้าไปอาศัยเวลาทำทำไปตามความอยากความต้องการอย่างเงี้ย แต่คราวนี้เราถ้าหากว่าเราไม่ไม่ไม่ได้เอาความอยากความต้องการเข้าไปใส่มันก็ มันก็มันก็ใส่ใจธรรมดาไม่ได้เอาเอาเอาอะไรเข้าไปใส่ให้มันอีกทีหนึ่ง
เลยรู้ได้
ก็รู้ได้
อ๋อ เห็นว่าธรรมดาอะไรธรรมชาติเขาก็มีอยู่แล้ว ของเก่าๆทั้งนั้นไม่มีอะไรเป็นของใหม่เลย แต่ทำไมอ่ะ ทำไมจึงรู้ได้ทำไมจึงรู้ไม่ได้ ใช่ไหมฮะ แบบ ผู้ปฏิบัติบางคนที่ไม่เคยแบบนี้เขาต้อง แปลกใจว่าไอ้เรื่องเหล่านี้เราก็รู้มาแล้ว นั่งนอนยืนเดินแหมรู้มาตั้งแต่เล็กแต่น้อยแล้วก็มาสอนนั่งนอนยืนเดินมาพูดเรื่องนั่งนอนยืนเดิน อะ แล้วก็อะไรอย่างอื่นๆนะตาหูอะไรเราก็เคยเห็นหูก็ได้ยิน อาหารเราก็กินอะไรทุกอย่างเราก็มีทั้งนั้นแต่เราก็ยังมาพูดซ้ำซากกันอยู่อีก ท่านทราบไหมว่าเพราะเหตุไร จึงได้เป็นกันอย่างนี้
ก็ขาดขาดการใส่ใจอ่ะ ไม่ไม่ไม่ได้ใส่ใจเมื่อในเป็นว่าในในอิริยาบถเนี่ยไม่ได้ใส่ใจในเวลาเปลี่ยนในเวลาในเวลาใช้หรือเราจำเป็น
เขาไม่ใส่ใจแล้วเขาไปใส่ใจอะไรล่ะคะ
ก็ ก็เขาก็มุ่งไปอนาคตบ้างเวลา เวลาหิวเนี่ยเขาก็ไปนู่นบ้างไปนี่บ้างต้องการอะไรอร่อยเขาก็ไปหาทำอย่างเงี้ยเขาก็ไปอย่างงี้ของเขา เขาไม่ได้ใส่ใจถึงความจำเป็นว่าต้องทำไมต้องต้องกินอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ ตอนนี้พอเข้ามาใส่ความจำเป็นใส่ใจความจำเป็นถึงได้ทราบความจริงว่าต้อง ทำอย่างนี้
มันมันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าถ้าหากไม่ทำมันก็ไม่ได้ มันมันทรมานถ้าหากไม่ทำเนี่ย แต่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 อย่างแต่อย่างที่เขาเป็นกันมือเขาไม่ได้คิดถึงตรงนี้ เขามองถึงว่าทำยังไง
ตอนนี้ต้องคิดใช่ไหมฮะถึงจะเป็นถ้าไม่คิดก็ไม่เป็น
ไม่ใช่อันนี้อันนี้พูดในให้ฟังเท่านั้น ของของเขาส่วนมากจะจะมุ่งจะจะมุ่งไปว่าทำยังไงจะมีความสุขทำไงจะสบาย
อ่าฮะ
แต่อย่างนี้เราเราเราไม่ได้ไปคิดเพราะว่ามันมีอยู่แล้ว เพียงแค่เรารู้รู้รู้ของที่มันมีอยู่ตอนนั้นเอง
ตอนนี้ตกลงท่านอโนไทยใส่ใจถูกต้องแล้ว
มันมันมันก็ต้องต้องต้อง
ไม่ต้องมาทำเคร่งเครียดทำกรรมฐานให้ปวดศีรษะปวดคอปวดตัวโอ้ยลำบากลำบน
ก็ต้องมีการสังเกตอยู่เลยโยมอาจารย์ต้องสังเกต
ค่ะ
ต้องต้องใช้ตัวบริหาร
ตัวสังเกตเนี่ยจะมาจากไหนคะเพราะเหตุใดจึงมีสังเกตคะ
ก็ก็ก็มาจากความรู้สึกธรรมดาที่เราไม่มีการจัดแจงทำอะไรเนี่ย
เอาอย่างไรใครๆก็สังเกตหมดได้สิรู้สึกธรรมดา
ไม่ใช่มันมันต่างกันของเขาของเขาไม่ได้
ต่างกันยังไงล่ะคะดิฉันต้องการทราบที่ตรงต่าง
ของเขาไม่ได้ ของของเขาไม่ได้มีการ ใส่ใจทุกของเขาไปใส่ใจกิเลสอย่างนั้นมันคนละเรื่องกัน
ตอนนี้เนื่องมาจากใส่ใจทุกข์เหรอฮะ
มันมัน ที่ว่าใส่ใจมันมันมีของมันตามปกติเนี่ยแต่ว่าคนตุมาเขาใส่ใจกิเลสเขาใส่ใจอะไรก็ตามที่ว่าให้มันสบายให้มันสุขคือง่ายๆพูด
ใส่ใจกิเลส
สั้นที่สุดคือใส่ใจกิเลสอ่ะ
ใส่ใจกิเลสเพื่อให้มันสบาย
ให้มันสบายเนี่ย
อย่างนี้เรียกว่าใส่ใจกิเลส
ใช่ใช่ครับอย่างนี้แหละ
ทำอะไรเพื่อให้สบายเนี่ยเป็นการใส่ใจกิเลส หรือใส่ความรู้สึกให้กิเลสมันเกิด
เอา ใส่ใส่ใส่ใจก็ได้ใส่ความรู้สึกก็ได้
พอที่กิเลสจะไม่เกิดก็เอาใส่เข้าไปให้มันเกิดค่ะ
ใส่ใจก็ได้ใส่ความรู้สึกก็ได้
ทั้งหมดเนี่ยท่านคะที่พอจะสะดวกเนี่ยท่านทราบไหมข้อใหญ่ๆสำคัญที่สุดนะมาจากอะไร เอาสักนิดเดียว
มามาจากคือขาดขาดขาดการสังเกตอ่ะ
ไม่ไม่ได้ค่ะเอาละสังเกตแล้วตอนนี้แต่ว่าสังเกตก็ดีนะคะที่รู้ได้อย่างนี้ไม่ทำกรรมฐานก็ดีเนี่ยมาจากเหตุอะไร เพราะเหตุอะไร
ก็ ก็ ก็เหตุเหตุอย่างหนึ่งที่สังเกตคือ ความรู้สึกยอมรับยอมรับการยอมรับ ยอมรับว่าการอยู่อย่างนี้เป็นเรื่องปกติไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรอย่างหนึ่งแล้วก็มันไม่มีความต้องการจะได้จะดีอะไร
อันนั้นยอมรับความจริงว่าไอ้ฟุ้งมันก็ฟุ้งกันอยู่อย่างนี้ แล้วเขามีอยู่อย่างนี้แต่เหตุที่จะให้เข้าใจอย่างนี้น่ะมาจากอะไร เพราะเหตุใดจึงเข้าใจได้อย่างนี้ยอมรับที่ยอมรับเพราะเหตุอะไรและที่สะดวกเนี่ยเพราะเหตุอะไรจึงสะดวก นิดเดียวอะค่ะ เป็นเป็นประโยชน์นะคะ
คือ
ค่ะ
เดี๋ยวเอาเอาไว้สังเกตกันแล้วกัน
พอเลย ตกลงนะคะเอาไปสังเกตกันแล้วกัน สังเกตจะมีได้เพราะเหตุอะไรคะ
ก็เราเราเราไม่ทำมันขึ้นมา
ทำขึ้นมาเลยไม่ให้มีสังเลยสังเกตมีไม่ได้
มัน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 ไม่มี
อันนั้นก็จริงแต่ว่าสังเกตมีได้มันต้องมีเหตุมาอีก อ่า
มีก็คือ
ไอ้ทำขึ้นมาน่ะเป็นเหตุให้ไม่มีสังเกต แต่ว่าอันนี้เป็นเพราะกิเลสปิดบังทั้งหมดตัวสังเกตเกิดไม่ได้แต่ที่จะมีสังเกตเกิดได้โดยถูกต้องน่ะเพราะเหตุอะไรอย่างนี้ค่ะ ไม่เป็นไรวันหน้าวันหน้าก็ได้
เดี๋ยวเอาเอาเอาไว้เป็นการบ้านก่อนแล้วกัน
อ่าค่ะก็
ก็มีมีงานบอกเท่านี้
ค่ะค่ะได้ค่ะ คนตรงพูดตรงตรงซื่อๆ แล้วเหรอ
อนุญาตท่านอาจารย์เจริญพรโยมอาจารย์
ค่ะ มาตรการค่ะ อืม
อืมแต่ขอลองตอบคำถามเมื่อกี้เนี่ย โยนิโสใช่ไหมโยมอาจารย์
ค่ะ
โยนิโสใช่ไหม
ที่มีสังเกตอะไรคะ
ใช่
อ๋อถ้าจะเรียนถามว่าโยนิโสมีได้เพราะเหตุอะไร
ฟัง
สำรวมสำรวม
เออ
ไม่ไม่ถ้าเริ่มต้นต้องฟังก่อนเพราะว่าถ้าถ้าคนข้างนอกเนี่ย ถึงถึงจะมีโยนิโสแต่ก็ ไม่ใช่โยนิโสแบบนี้ ต้องต้องมีข้อมูลตรงนี้ก่อนใช่ไหมโยม แล้วก็ สำรวม
ฟังก็ฟังแล้วต้องมาสำรวม ต้องฟังให้เข้าใจด้วย ไม่ฟังธรรมดาด้วย
เพราะสำรวมเนี่ยมันก็เป็นผลของโยนิโสทีเหมือนกัน เป็นกุศลแล้วใช่ไหมสำรวม โยนิโสเกิดก่อน
กุศลอะไรฮะ สำรวมกุศลอะไรฮะ
สติ สติสติ
ค่ะ
สติโยมอาจารย์ ใช่ไหม
สำรวมเป็นสติเหรอฮะ
อืมสำรวมนี่น่าจะเป็นสตินะ
มีสำรวมได้เพราะอะไรจึงมีสำรวมได้
ในมุมมองผม
อันนี้พูด
ผมไม่ตอบอะ
วิเวก ก็ไล่ไปอีกนะใช่ไหมโยมอาจารย์ อืม
นะคะ
ถูกแล้วครับถูก
ไม่ต้องรับเป็นการบ้านก็ได้นะ ค่ะ ก็ถูกนะของท่านมหาพูดก็ถูก แต่ว่า ต้องมีอย่างนั้นก่อนอย่างนี้จึงมีได้ ค่ะ
สรุปแล้วก็คือ
ก็ ก็มีนั่นแหละแต่ต้องมีอะไรก่อน
มีการฟัง ฟังให้เข้าใจแล้วก็มาสำรวมสำรวมแล้วก็สังเกต
ค่ะ ค่ะฟังเข้าใจนำไปใช้ถูก
ครับ ใช่
ค่ะแต่คือก่อนอื่นก็ต้องวิเวกก่อน
วิเวกก่อน
ถ้าวิเวกไม่มีแล้วสำรวมมันจะมาจากไหน
ไม่ได้
ใช่ไหมคะค่ะถ้าไม่ได้ยินได้ฟังจะเอาจากไหนอะไรมาสำรวม อะไรมาโยนิโสใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ
สรุปแล้วถ้าขั้นตอนสำรวม
พบสัตบุรุษเป็นเหตุได้ฟังธรรมไงต่อต่อมาเลยฟังธรรมเป็นเหตุให้เกิดศรัทธา ศรัทธาเป็นเหตุให้เกิดโยนิโสมนสิการะโยนิโสมนสิการะเป็นเหตุให้เกิดสติสัมปชัญญะว่าเรื่อยไปสิบ สิบข้อ
สรุปแล้วโยมอาจารย์ยกให้วิเวกเป็นอันดับหนึ่งนะ
ค่ะ จึงต้องสร้างเรือนกรรมฐาน
ฟังนี่อันดับสอง
ค่ะ
นะแล้วก็สำรวม
ค่ะ
สำรวมแล้วก็โยนิโสสังเกตสังเกตโยนิโสแล้วทำ
ค่ะถึงจะมีได้ไงคะค่ะถึงจะมีได้ คือสังเกตค่ะก็ต้องมาต้องได้ยินได้ฟังด้วย ค่ะวิเวกแล้วสำรวมได้ก็ได้ยินได้ฟังด้วย ธรรมะอื่นๆก็จะ ตามมา
ถ้าเราจะกลับ เราฟังให้เข้าใจแล้วก็มาวิเวกก็ได้เนาะ ไม่เสร็จนะ
อ๋อฟังมาแล้วเข้าใจแล้วไม่ต้องฟังอีก
ฟังก็ยังฟังอยู่แต่วิเวกนี่คือฟังก่อน
อ๋อค่ะ อ๋อ อันฟังแล้ว ฟังแล้วเข้าใจแล้วจึงไปอยู่วิเวกก็ได้ก็ได้อยู่แต่ก็ต้องมีวิเวก
แล้วก็มาฟังอีก
ขาดวิเวกก็ไม่ได้อีก
วิเวกสำคัญ
ค่าสำคัญนะคะถ้าไม่วิเวกแล้วจะเป็นยังไง
ก็ฟุ้งซ่าน
อ๋อ
มันรับอารมณ์เยอะ
อ่าฮะ
แล้วก็สำรวมไม่ได้
ถ้าหลายคนเพียงแต่สองคนเท่านั้นแหละท่านครับ ไม่ต้องมากหรอก สองคนเท่านั้นแหละ คลุกคลีละ
บางทีอยู่คนเดียวก็คลุกคลีอยู่เหมือนกัน
คลุกคลีกับกิเลส
เพราะมันมันคิดมันคิดถึง
คลุกคลีกับกิเลส
ใช่มันคิดไปเรื่อยๆ
ท่านบอกให้สำรวมสำรวมจากคุณาสังวโรสาธุสาธุโสเตยสังวโรใช่ไหมถึงมโน ถึงมนัสสาสังวุตโตภิกขุอะสำรวมหมดทุกทวาร
แต่มันก็ลำบากตรงที่ว่ามันทำสำรวมก็ไม่ได้ตรงเนี้ย
อ้าวก็ทำสำรวมก็ไม่เป็นปกติแล้วสิฮะ
นั่นแหละสิก็เลยว่าพอไปอยู่ๆเนี่ยมันก็กระเจิดกระเจิง เนื่องจากกิเลสยังเคี่ยวอยู่นี่นะ ทีนี้ไอ้ความ
อ้าวกิเลสเชี่ยวเราก็ค่อยๆอบรมเข้าไงล่ะถึงต้องไปไปอยู่วิเวกก่อน
อืม อืม
อ่าเพื่อจะได้สำรวมได้ ใช่ไหมฮะ ค่ะ ถ้าโมคุคลีอยู่ไม่มีทางที่จะสำรวมได้ ไม่มีทางที่จะรู้ตัวเองได้ เพราะตัวสังเกตหรือโยนิโสอะไรก็ไม่มีทั้งนั้น นอกจากการได้ยินได้ฟังสุตะก็เป็นอาวุธวิเวกก็เป็นอาวุธ วิเวกาวุธสุตาวุธปัญญาวุธ ต้องมีอาวุธครบสามอย่างจึงจะละกิเลสแล้วไปนิพพานได้ คำว่าประหารกิเลสเนี่ยไม่อยากจะพูดเพราะเชื่อแม้เราต้องไปฆ่าไปฟัน ไปถึงนี้จะละไม่ต้องไปฆ่าไปฟันแล้วจะละได้โดยอย่างไร ไปขอหารือได้หน่อย ก็เป็นก็ดี
อืม
ไม่ต้องไปฆ่าไปฟันอาตามที่ท่านว่านี่ต้องฆ่านะ กิเลสนะต้องฆ่านะต้องฆ่าให้ตาย
รู้แล้วก็ละเลยรู้ก็ละไป
ค่ะ
รู้ถูก
ค่ะ
รู้แล้วก็รู้ถูกแล้วก็ละไปนะ ไม่ต้องไปฆ่าไปฟัน
แล้วท่านตุมาหาทุกคนละไม่ต้องไปฆ่าฮะ
มันก็เหมือน มันก็เหมือนกันว่า
อ่า
ในในอารมณ์ที่ที่ เสนอเข้ามาทางทวารทั้งหกแต่ละครั้งเนี่ยนะ ถ้าถ้าถ้าเรารู้ไม่ถูกมันก็กิเลสแค่นั้นเองถ้ารู้ถูกตรงนั้นก็คือแทนที่การเกิดของกิเลสตรงนั้นก็เรียกว่าการละ ใช่ไหมโยมอาจารย์
ค่ะเรียกว่าให้เขาหยุด
หยุด
ค่ะจะเรียกว่าละก็ต้องเป็นกิเลสใหม่แต่ถ้าหากกิเลสไม่หยุดใช่ไหมคือไม่ละก็ต้องเพิ่ม ต้องเพิ่มต้องสั่งสมไว้ ถ้าเรารับแล้วเราก็รับรู้แล้วเราปรุงแต่ง แต่นี้ถ้ารู้ถูกเข้าใจถูกการปรุงแต่งก็ไม่มีกิเลสก็หมดแค่นั้น ก็ไม่เพิ่มพูนไม่สั่งสม
ตรงนั้น
จริงนะฮะ
อันนี้คือของใหม่
ทุกวันนี้ของเรามีแต่เพิ่มพูนมีแต่สั่งสม
อืม
วิธีนี้แหละทำให้กิเลสหยุดได้
อาตมาว่าเนี่ยถ้าจะประหารเนี่ยต้องเอาเป็นอริยมรรค
อ๋ออันตรงนั้นควรจะควรจะใช้คำนี้เฉพาะตรงนั้น
ใช่ ใช่ใช่
ค่ะ
แต่
แต่ก็ไม่เห็นทำอะไรท่านมหาตรงมรรคเกิดนั่นนะกิเลสไม่มีนะ
ใช่
ทำลายเลยโยม
กิเลสไม่มีกิเลสไม่ได้ทำอะไรตรงนั้นเลย แล้วทำไมต้องอาศัยพระอริยมรรค
มันก่อนมันแรก
กิเลสจะไปเกิดในนั้นไม่ได้นะวิถีนั้นไม่มีกิเลสเลยสักนิดเดียวเลยแล้วทำไม
ที่ที่ที่อาตมาสงสารที่พูดเลย
ค่ะ ค่ะ
คือตรงนั้นมันมันไม่เกิดขึ้นอีกนะถ้าท่าน
อะไรไม่เกิดนะ
กิเลสตรงที่ท่านละได้ก็คือขาดเลย
ก็ละไปแล้ว ละไปแล้วเป็นทางการประหารตลอดไปว่าโดยญาณก็ตั้งแต่นามะรูปปริเฉทญาณปัจจยปริญาณอะไรว่าไปเรื่อยๆ
ละแล้วก็เกิดใหม่เลยโยมยังไม่เกิดใหม่อยู่ไหม
จน ค่ะ ละละละแล้วไม่ได้ไม่ใช่กิเลสมันมันหมดไปแล้วมันเกิดใหม่ไอ้กิเลสที่ยังมีอยู่มันก็เกิดไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่
แต่วิถีมรรคน่ะไม่มีกิเลสจะให้ไปฆ่าแล้วจะให้ไปละแล้วแล้วทำไมต้องอาศัยมรรคให้มรรคบอกว่าฆ่ากิเลส ไม่มีนะกิเลสเกิดในวิถีนั้นไม่ได้เลยความจริงก็ไม่เกิดไปแล้วพอถึงสังขารุเบกขาญาณก็
แต่ว่าอาตมาว่าไอ้มรรคตรงนั้นมันจะจะ ละตัดอนุสัยให้ขาด
อ่านี่ตีตรงนี้ ตรงนี้จิตมันต่อกันขันนะมันเป็นขันจิตเกิดดับเนี่ยเป็นขันแต่ตรงนั้นนะมีพระนิพพานเป็นอารมณ์แล้วขันตรงนั้นไม่มีอนุสัยจึงหลุดไปได้
ทีนี้จากนั้นไปที่มันจะไม่เกิดแล้ว
ไอ้ไอ้ที่
ใช่ไหม
เฉพาะที่ฐานุสัยกับวิถีฐานุสัยนะ
อ๋อ อ่า
อันอย่างอื่นๆก็มีอยู่ตามเดิมแต่มันคงไม่เหมือนกันหรอก
ถ้าเราเอาถ้าเราหันเลยเป็นไง
อ่าฮะ
เอามันขาดไปเลย
เป็นอำนาจของมรรคอะนะ
อำนาจของมรรคอาศัยมรรคละอนุสัย
อำนาจของมรรค
อืม
ไอ้กิเลสเหล่านี้ที่จะไปเกิดอีกอ่ะปริยุทธานะน่ะไม่มี
เพราะว่าจิตใจผู้อื่นนี่ส่วนใหญ่ทั้งหมดอะนะจิตใจผู้อื่นจะมีอารมณ์เป็นบัญญัติกับสังขารทั้งหมด เว้นแต่มรรคเนี่ยนะ ในขณะนั้นเนี่ยมีอารมณ์ที่ตัดขาดจากสังขารออกไป ใช่ไหมโยมอาจารย์
ตอนนั้น อ่าตอนนั้น
เพราะฉะนั้นตรงนี้มีอานุภาพที่จะ
สังขารธรรมหยุด
อ่าที่จะทิ้งตามอานุภาพของเขานะอย่างทิฏฐิกับวิจิกิจฉาเนี่ย
อนุภาพของมรรคนะมรรคเนี่ยประหารกิเลสไปตลอดเลยค่ะ
ใช่ อืม
ประหารแต่ทางคะก็มรรคนะ
ใช่
ประหารใช่ไหมฮะแต่พอถึงตรงวิถีจิตนั้น
ประหารมีตั้งห้าอย่าง
ค่ะ เป็นอนุสัยจึงขาด ค่ะ ไม่งั้นมันก็ต่อกันอยู่เรื่อยเพราะขันต่อใช่ไหมฮะขันต่อไหนท่านคะ คำสอนพระของพระพุทธเจ้าเนี่ยอัศจรรย์นัก ทำให้บุคคลนี้เปลี่ยนบุคคลตั้งแต่ยังไม่ตายอ่ะ เป็นสิ่งน่าอัศจรรย์ที่สุด
จากปุถุชน จากปุถุชนเป็นพระอริยะไป
ค่ะทำไมจึงศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้ ค่ะ
ไม่งั้นพระเจ้าคงไม่ตรัสรู้เรื่องนี้
อ๋อแต่ทำไมนะคนจึงไม่ค่อยสนใจ
โอ้
ไม่ค่อยจะรู้จักว่าของนี้ของประเสริฐ
กิเลส กิเลส กิเลสกุ้มลุมอ่ะ
เพียงแต่ฮะเพียงแต่เรามาสร้างเหตุปัจจัยบ้างนะก็ยังดี
กิเลส
แต่ว่า กระแส ของโลกมันเชี่ยว จนไม่มีจิตใจที่จะศึกษาเล่าเรียนฟังธรรมศึกษาธรรมคำสอน จะได้มีปัจจัยไปบ้างไม่มีกันซะเลย น่าอเนจอนาถ เป็นคำสอนที่ประเสริฐ เปลี่ยนบุคทุชนให้เป็นอริยบุคคลในชาตินี้เปลี่ยนภวังค์ใหม่ในชาตินี้ ภวังค์เก่ามันต้องมีเต็มใช่ไหมเพราะภวังค์ใหม่นี้ขาดไปแล้วค่ะ
ก็มีก็มีในศาสนา
อัศจรรย์ ค่ะมีในศาสนา
ศาสนายังไม่มีนะ
จริงๆนะคะ
เรื่องทาน
น่าเสียดมเสียดายซะเหลือเกิน